หนองมันบ่คือบ้านเฮาหนองเขาเจ้าอยู่ติดหนทาง ไปสูบจังสิป่าแตกโคบโคบอยู่ คั่วป่าจนเมื่อย
ใครอ่ะ
ป้าหลอด
อ๋อป้าหลอ
สวัสดีค่ะยัง <laughs> มาเที่ยวสุรินทร์กำลัง
กินเนื้อเลยอยู่บ้านกินเนื้อเลย ก็กินหมูกันบางมาเก็บข้าวเหนียว
ละ
<laughs>
อืม อยู่บ้านก็กิน
ทางนี้ไม่มีขายแข่งขายเนื้อเลย
บ่มีแต่หมู
เออที่มีคนนะ
ทำไมตัวเองไม่เอามาก็แม่ยังไลฟ์ไม่ถึงชั่วโมงนี้แม่หยุดได้ไงไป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  มันมืดแล้ว
ยังไม่ได้คอนเทนต์เลยพรุ่งนี้ขวดใหญ่เท่าไหร่คะ
นมเปรี้ยว ถึงไหนแล้วถึงบ้านยัง เมื่อเช้าเขาออกกี่โมง
เที่ยง
มั่ว
แม่ทำไมคน
ไอพ่อได้ยังกินข้าว ตาบน
ไม่เห็นจะทาง สามแพร่งตรงไหนเลย มันต้องอีกบ้านอีกหลังไม่ใช่เหรอที่สาม หน้าว่าแม่กำลังขับรถอยู่ ไหนบอกว่าลุงเสิร์ชจะมา
บ้าน ลุงเสิร์ชไม่ได้จะมาลุงเสิร์ชมาหลังปีใหม่มีแต่โตจังซี่ คอยแพ้ตัดหัวแล้วก็ตัดหัวทิ้งเด้ ไม่เสียดายเฮ็ดปลา มาไลฟ์ด้วยเดี๋ยวปิดให้หมด อันนี้ต้องจำราคาให้ดี โอ๊ยน้องเอาแว่นตาในหน้ารถให้แม่หน่อย
หนูอยู่กับแม่โยนมาเลยได้ไหม
เย้ ดะท่อง ดะท่อง
อ๋อ ดะท่อง
ดะท่อง
ถอดแล้ว
อะไรเยอะมาก
อ้าวทำไมเขาเข้าไปได้แล้วเราเข้าไม่ได้อะงง
ใครเข้าได้
นั่นไง
เอาน้ำไปให้แกกินดูตัวอยู่คน เอาน้ำให้แกยัง น้ำในกระติกนั่นแหละมี แถวหน้าเนี่ยเขาขุดดินขึ้นมาทางถนนนี่ มันก็เลยลึกแต่ไปทางโน้นมันก็ไม่ลึกเท่าไหร่ข้างๆมันก็ไม่ลึกมันลึกเฉพาะตรงริมถนนจะกิน
อ๋อ ไก่ก่อน
เป็น
เอากูมา มึงสาดเอาไปทางเลย
ตลาดที่แปลว่ามีอยู่แค่6 ล้านน่ะเหรอ
เห็นไหมนั่นนะเห็นกล้อง
มองเห็น
โอ้ยปลา เยอะมากเลย
เข็นโต๊ะออกไปให้หน่อย
เข็นไม่ได้
โอ้ทำตัวเป็นเด็กอ่อนแอไม่ได้
นี่ก็ยกข้ามสิ เอา
อะไรต้องตัดโต๊ะแล้วมั้งเนี่ย แม่เด็กเขายาวจัง เด็กยาว
มีคนพายเรือด้วย บรรยากาศสดชื่นมากตรงข้ามเรานี่ที่มองไปทางเนี้ยตรงไปเลยจ้ะจะ
ไม่อยากร้องเพลงเท่าไหร่เดี๋ยวมันแบบ ออกโทรศัพท์แม่เพราะหนูร้องเหมือนเตือน แต่แม่ก็ไม่ค่อยห้ามเลยนะเวลาหนูร้องเพลงเนี่ย แม่หนูยังไม่ได้คอนเทนต์เลยแต่แม่ ได้คอนเทนต์อยู่คนเดียวเลยนะ
เขาจะสร้างสะพานเหล็กนี่ไว้ให้คนเดินข้าม มาละ คนดื้อมาละ
เงียบปากไป
ก็3 ขวดวันแรก 2 เมื่อวัน1วันนี้อีก1ก็พอดี4
โอนมายัง
วัน
ฮะ
3 4 ขวด
โอนไปบัญชีใคร ข้อความไม่ขึ้นเลยแป้งมันโอนผิดหรือเปล่าไปดูดีดิ
เนี่ย ตอนที่เขาเริ่มสร้างถนนเขาขุดดินตรงนี้ขึ้นมาสร้างถนนไงมันก็เลยลึก พยายามให้มุ้เจ้าเห็นเหมือนแยกเช็ดตัวลงมาให้หน่อยแม่จะอาบน้ำ
อยู่ข้างบน
นั่นแหละไปเอาลงมาให้หน่อย
อ๋อแล้วไม่อาบน้ำแล้วใครจะฟอกออก
ก็นี่แหละเดี๋ยวแม่จะไปอาบ นี่ตรงนี้คือที่เขาจัดสถานที่ จัดแข่งเรือ แค่10 กว่านาทีเอง
ใช่ไงหนูถึงบอกให้แม่ไปเปิดไลฟ์ใหม่ที่บ้าน
ไม่ได้ 10 กว่านาทีเห็นแล้วค่ะ มองไม่เห็นแล้วเนี่ยแสงเรืออยู่ตรงกลางๆนี่แหละ คนพายเรือตอนนี้เขายืนพายแล้ว สวัสดีค่ะมีใครได้ยังกินแรงเนาะ เอานี้มาวางไว้ถือแก้วไปให้แม่หน่อย แก้วอยู่นู่นน่ะ
บอกเขาบอกอย่างนี้เหรอ
เปล่า
ใช่อ๋อ
บ้านที่สุรินทร์น่ะมันจะเป็นบ้านที่อยู่ในพื้นที่ของใครของตัวเองอะค่ะ108 128 148
ปะลา อาจูปะลา อาจู
พริกสด พริกสดด้วย20 บาท
เราก็รีบคิดตังค์นะ
ไม่ต้องคิด <laughs> พี่มาพี่คิดเอง
I care just my life. รูปี้รูปี้ซาป้าซาป้ารูปี้รูปี้ลาป้าลาป้า
ลุงแก่นแต่ลุงแก่นไม่มาแล้ว
อ้าวทำไมอ่ะ ทำไมถึงไม่มา
ปัญหาส่วนตัว
โอเค แม่รู้ไหมว่าหนูเป็นโกธิกนะขอทุ่งหน่อยค่ะ น้ำใครเนี่ย
เอาพริกสดได้ไหมครับ20 บาท
อันนี้400นะอันนี้
แล้วมันทำไมเขาถึงแล้วมันต้องเกิดอะไรขึ้นเขาถึงจะปล่อยไม่รู้
อินโด อยากได้อินโด เดี๋ยวกินอะไรที่คนนึงแล้ว
ถ่ายคลิปให้แม่ดูหน่อย น้องโทรศัพท์ไม่ถ่ายอยู่หรือเปล่า
ใช่ ทำไมอ่ะ มารีไม่งอนโอเคไหมขอโทษ ลืมมารีอยู่ไหมแม่ตอนนั้นอะ
อยู่ข้างนอกเห็นไหมล่ะนะเห็นกล้องไหม
มองเห็น
โอ้ยปลา เยอะมากเลย ขูดเกล็ดตัดหัวแค่
มันจะสอนหนูใช่ไหม
สิเอียบให้อาเล็กตากแดด3-4 ขวด
โอนไปบัญชีใคร ข้อความไม่ขึ้นเลยแป้งมันโอนผิดหรือเปล่าไปดูดีดิ
เขาก็ก้มๆเงยๆอาจจะมองไม่เห็น สวัสดีค่ะส้มตำยายบุญเหรอยายที่ไม่ได้เอาแว่นมาถ้าอ่านผิดขออภัยด้วย
รูบี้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 
ยัง สวยไหม
แต่ยังไม่อยากกลับนะ
สวยไหม
สวยค่ะ หมายถึงพระอาทิตย์
อำเภอศรีขอรภูมิ จังหวัดสุรินทร์ค่ะบรรยากาศตรงนี้เป็นเขาเรียก ฝายน้ำล้น ตรง
ก็ 400 ไงลูกตัวเนี้ย
ริมไงลงทะเล
อันนี้กระป๋องละ15 บาท15 30 60 90
600พอดี
1 2 3 4 5 6 7 8
ปีนี้บ่เห็นยังดอก
โคตรเท่เลยคิดตังเอง
ใช่ ลูกค้าร้านนี้ต้องคิดตังเองจำราคาให้ได้ ตั้งก็อยู่ไม่ใช่เหรอ
ตั้งกับอะไรแค่สองคนน่ะ
เอาเรื่องจริงเอาไม่
ก็จริง
อินโด อยากได้อินโด เดี๋ยวกินอะไรที่คนนึงแล้ว
หน้าบ้านเขาขายของ ข้างๆก็จะเป็นปั๊ม หอมจนฉุน บานแล้วก็หอมจนฉุน น้องเอามารีไม่ได้ไปด้วยเหรอ มารีไปได้ไปด้วยเหรอ ไปมันที่เน่า แจกเข้าไปหมดแล้ว <laughs> จะควงเผา ห้วยคันโลบเอาได้หลายเนาะ หน้าบ้านเขาขายของ ข้างๆก็จะเป็นปั๊ม
บ้านอเล็ก
คั่วป่าจนว่า เมื่อยตัดหัวตากแดดไว้ให้ปูให้อา ป่ามันหลาย อาแล้วเจ้าจะทำอะไร